ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกลุ่มดาวตก ฝันเห็นกลุ่มดาวตก ดาวตกเนี่ยมันจะเป็นกลุ่ม มันจะเป็นแบบกลุ่มดาวตกเนี่ยมันจะมีหลายดวง ดาวหางมีดวงเดียว ดาวหางจะมีดวงเดียว แต่กลุ่มดาวตกเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะ บางทีเป็นพันๆน่ะ บางทีตกแบบอาจจะเห็นได้ อาจจะเห็นได้เจ็ดวันเจ็ดคืน อะไรอย่างเงี้ย ในเจ็ดคืน ในเจ็ดคืนเนี่ยก็จะเห็นกลุ่มดาวตกฝันเห็นกลุ่มดาวตก ฝันเห็นกลุ่มดาวตกนะคะ เมื่อคุณฝันเห็นกลุ่มดาวตกเนี่ย มันแปลได้ว่าเนี่ยช่วงเนี้ยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝันเห็นกลุ่มดาวตกเนี่ย มีดวงอาจจะเสียของรัก มีดวงจะเสียของรัก หรือมีดวงเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา ช่วงเนี้ยดวงของคุณน่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ฝันเห็นกลุ่มดาวตกเนี่ยช่วงเนี้ยมีศัตรูปองร้าย อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความ มีเหตุปั่นป่วน ฝันเห็นกลุ่มดาวตกให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับคดีความ ถูกกลั่นแกล้ง อาจถูกโยกย้ายตำแหน่งศัตรูปองร้าย ให้ระวังปัญหาทางด้านคดีความ ให้ระวังการเซ็นสัญญาอาจจะถูกฉ้อโกงได้ ช่วงนี้คุณมีศัตรูหัวใจอาจจะถูกแย่งความรัก ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้ระวังโรคเก่ากำเริบ ภายหลังคุณก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตา ช่วงนี้มีคนจ้องคิดร้าย ณ เวลาเนี้ยตอนนี้มีคนจ้องคิดร้าย มีคนคิดไม่ดีกับคุณ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะ ช่วงนี้คุณจะทำอะไรต้องรอบคอบ เพราะช่วงนี้คุณค่อนข้างวาดวิมานเพ้อฝัน หรือคิดอะไรเกินตัว ต้องระวังการจากที่อยู่ การจากคนรัก อาจจะมีเกณฑ์ต้องย้ายที่ทำงาน มีเกณฑ์จากที่อยู่จากคนรักทำให้ต้อง หนักใจพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่ไกลลูกไกลเมียนะคะ แต่คุณก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในภายหลังนะคะ เลขนำโชค ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ขอให้ท่านโชคดีค่ะ